ช่วงนี้ผมไม่มีคอนเทนต์จะรีวิวอะไรเลย อะไรตกเนี่ย อะไรตกเนี่ย ดาบไหมครับ ดาบเพชร ถูกลิขสิทธิ์จะด้วย ใช่แล้วครับทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิว ดาบ Minecraft ถูกลิขสิทธิ์จากโมแจง เชื่อกันเลยนะครับว่า เบื้องหลังของผม ผมเป็นสาวก Minecraft ครับทุกคน อะ เอาจริง แล้วไอ้นี่เออแล้ว เออรุ่นพี่ของผมก็ส่งอันนี้มาให้ แล้วอ้างว่ามาจากตลาด แถมมันเป็นของถูกลิขสิทธิ์ซะด้วย โอ้โห ของดี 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 มาดูว่ามันใช้อะไรบ้างนะครับ ปี ปีปี ปี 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 โอเค ผมก็ขอนอนเพื่อ อ่า save ตัวเองบนในเกมซะก่อน ว้าว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ